ช่างเบิร์ดคะลูกค้าสงสัยว่าไฟรูปกาน้ำมันเครื่องโชว์หมายความว่ายังไงคะ
ครับ ปริมาณน้ำมันเครื่องไม่เพียงพอหรือ แรงดันน้ำมันเครื่องต่ำครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะอันนี้
เบื้องต้นก็ ตรวจเช็คดูที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องก่อนครับ
ก้านวัดอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ระหว่างท่อไอดีหน้าเครื่องรถครับ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ดึงออกมาวัดครับ จะมี ระดับเป็นตัวอักษรตัว L ก็แสดงว่า low high ตัว H ก็แสดงว่าสูง ระดับน้ำมันเครื่องก็ให้อยู่ระหว่าง ถึง ตัว H ครับ
แล้วลูกค้าต้องทำยังไงต่อคะถ้าลูกค้าดูเองไม่เป็น
อ๋อ เบื้องต้นก็นำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการนิสสันกรุงไทย ครับ เบื้องต้นเรา สามารถตรวจเช็คให้ฟรีครับผม
ขอบคุณมากค่ะ